แห่มาลงไล่ตี เอ้าแล้วป่าอย่างนั้นมันคือตกขาวๆจังซั่น ตะเพียนน้อย โอ้ย ได้จากตัว โอ้ตัวใหญ่เติบนี่ โอ้พอบันกับน้ำก้อนนั่น แต่น้ำก้อเขามีปลาหั่นนำดิ ปลา อย่างก็ละ ปลานิล น้ำก้อ
น้ำแห้งฮอดทางแล้วที
ฮอตทางอันถึงละ อันล่างยังบ่ถึง อีเทิงบ่ฮะอันล่างก็ได้ ทางข้างล่างอะ รู้จักตายศบ่ ฮะ
บ่ได้ไปดูน้ำก็ไม่ได้ไปละ ไม่ไปหลายปีแล้วสี่ห้าปีแล้ว
ตะลามเดรู้จักบ่ตะลามมะ
อยากรู้แต่ล่ามบ้านไหวนะ
<laughs> แกไปดู
เออ
เกี่ยวทุกเมื่อก่อไปพุ่นน่ะ
ไปทุกมื้อนะ ไปบ้านเดียวกันหาบ้านใส่บ้านไหวห้องบงมานี่รู้จักกันเด้
ว่า
มันไปนั่นไปแหวน้ำซุนน้ำก้อนน้ำอย่างไปพุ่นรู้จักใครเนาะ
<laughs>
จะใครเป็นไทยละ
ตะลามไม่ไปทุกเมื่อ
ไปทุกมื้อแกได้ขายทุกมื้อเลย
<laughs> นะ
โอ้ยป่านบ่ใครกิน คนละสี่ตัวห้าตัว วันนี้ครบคันแล้วเด้อไปอ่ะ
ครบขันห้าตัว
สี่ตัว
สี่ตัว โอ้ป่าตัวหามเติบ ปลาตะเพียนบ่เนี่ย
แต่ตะเพียนกับปานสบน้อย
ปลาอีสบน้อย
อืม
ตายแดด
ครบคันแล้วครบคันแล้ว
โอ้ยโอ้ย เหนื่อยทุนซะ
ไก่แล้วน้ำก็กระไดตัวที่ฮอตเลย
โอ้น้ำมันห้าสิบบาทเบิดอ่ะ
ไปกลับได้บ่ห้าสิบบาท
<laughs> โอ้โห ล้วนตี นี่ก็ว่าสิไปเนี่ย
อ่า
คนน้อยมัน มันถ่ายคลิปบ่ค่อยได้หลาย
อืม
ไปหุ้นก็ยังว่าโอ้ เป็นสิบเนาะคนนะ
ว่าเต็มหมดติตั้งแต่ทางลงไปเฮีย
โอ้นั่นแล้ว ตั้งแต่ทางลงไปอยู่แล้ว
อ่า
นะพุ่นนะ สุดทางพอ
ไปฮอดสำนักสงฆ์บ่
พุ่นนะ
พระวัดเก่าหัว
พุ่นนะ ยังติดเตีย เปลี่ยนเนี่ย เอ๊ะมันไห้มันนั่งอยู่พอ
เอาบ่รู้ว่ามันไปกับเมียกับลูกก็ว่ะ
นะ
อืม
บ่แม่นลูกเมียนอนอยู่หั่นติน่ะล่ะ
กูปะทัว เอาเปรียบกันแท้ เมียลูกนอนอยู่เดียนเด้นั่งอยู่เดียนะ
โอ้
ก็หาปืนเป็นเพราะ อยู่นอกก็ได้เด้อป่านะ ห้ามกินนะอยู่ใดมันกินเบิดนะห้ามกินนะ
กินเบิดนะ
สำคัญบ่กินนี่ละ
นั่นน่ะ
เอ้ย ว่างๆนานๆขึ้นมาเฮียนึง
นี่ ยีสกใหญ่นะอยู่น้ำคอ
โอ้ย
สองแนวอะไรอ่ะ
มีอยู่ห่างๆมันระแวงหลาย อ่านตะล่ามก็ใช้แต่ดวงเบ็ดดวงน้อยๆเว้ยโอ้ย ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด
แกว่าแกบ่เคยได้ปลา ใหญ่อย่างเดียว ได้แต่ปลาอัน นิลกับปลาตะเพียนนั่นน่ะ
อืม เออป่าใหญ่มันใครได้ดอกมันเบ็ดดวงน้อยนะ ไม่อยู่ดอก
แต่แมวน่ะหมูมงน่ะโอ้
อุตส่าห์บ่ได้ดอกแม่มีซื้อเว้ยเนี่ย
เรียบร้อยไปแล้ว
รวยกระลำเว้ย
ส่งกระลำช่วงนี้ไอ้ช่วงนี้พี่เดี๋ยว
อืม
เอาเราบุญบังไฟนี่มือได้เนี่ย ยังบ่มีกำหนดเหรอ โอ้ไปยัง
ไก่เนี้ย
ไก่ทีไก่น้อย
อืม อืม มีแต่ป่าบ้วนป่าที่พวกกินเนี่ยห้ำนี่นะ บ้วนอยู่เนี่ย โอ้ยมันก็บ่มีป่า หลากหลายเว้ยเขียนบ้านเฮามาเนี่ย
เมียน
ป่าตะเคียน
เมียน
ปลากระแสปลากระแห
เมียน เอาปลานิลมาลงนี่ปลาสะโดเล่นเบิดนั่นน่ะ
ว้าย
บ่เหลือ
เนี่ย ป่าใหญ่ก็บ่ว่ให้เห็นนะมันจักสิมีบ่มีอยู่เขียนบ้านเฮานี่ก็ได้ป่าใหญ่นี่ก็ได้ มีก็อยู่บ่จบปริญญาเอกปริญญาหุ่นตีด็อกเตอร์เราตี
เป็นปลาตอดอีกขนาดนั้นนึง หรือลอยสะกิดซื่อๆก็
สาย มาบายว่าที่เข้าบ้านเมียนซ้ำเมียนี่น่ะย่านฝน
บ่
อืม
เริ่มมาแล้วเด้อ
ห้องตึงตังนี่ไปแห้น่ะ บ่อยู่ละ
บ่อยู่แล้วบ่
บ่ เอาไปห้องแล้ววะ ลำบาก
มาแน่ละบ่
เออ
อยู่กลเข้าปานเนี้ยบ่
โอ้
เอ๊ะมีมานะไปกันจัง
โอ้เราเอาลูกเอาเต้าไปเด้ลูกน้อยก็อยู่บ่จากงานจากสอง สองสามปีนี้บ่นะ ลูกก็ได้
รถคันนี้ติมารถ
ปลาไปตากแดดตากไงรถ
รถ
กระบะอันนี้
เนี่ย
อืมกระบะตู้ทุกนี่
ลากเรือมาตีหรือว่าเอา
อืมรอบเดียวนะ
อืม
ไปไก่ว่าหมกป่านะจุดนี้ก็พอได้
โอ้ยอยู่นี่ก็กินน่ะ กว้างไกลๆจากหน่อย
แต่ว่ามันเงียบแล้วแต่งานเงียบคนแล้ว
มาติดกันหลายๆเข้ามันสิบ่เข้าดีจังติ
อ๋อเจ้ายังมาป่าบ่ใครกินบ่มีคนมาปีกานี้ก็ว่าน้ำแห้งสิได้ดึงดีตะเคียนปลายังมา
ฮะ
จนว่าที่เต็มเบิดคนนะ
บ่ เต็มเบิดก็เดี๋ยวมาปีกายน่ะ
โอ้ ยผู้สุผู้ใดมาสวยๆได้ก็พูดหัวหยับไปพูดหัว
ฮะน่ะ ปีนี้มาอ้าวเปียกบ่มีคน <laughs> มา ปลายเดือนที่แล้วเนี่ย ส่งเว้นปลายเดือนก็กลางเดือนนั่นน่ะ คนไปได้
ป่าบ่ค่อยกิน
บ่ เห็นแต่หอยอันปลาเล็กปลาน้อยอยู่นะ ว่านแห่กันหรือสังใด เออ ยันแห่ติ โอ้ยมีมานะไปกันจังเนาะ ฮ้อนต่อฮ้อนโอ้ผมไปกินหวงนึงกินออกมาหวงนึง บ่กินบ่ได้ <laughs>
กินข้าวเสร็จ
เดี๋ยวร้อยเลยล่ะ เอ ไปน้ำก้อคราวที่แล้วนะโอ้บ่ได้กินข้าวสวยอ่ะ กิน เอ๊ะกินหยังกินแต่น้ำ <laughs> สิลงมาซื้อขนมกับขี้คร้านลงมา
เอารถยนต์ไปมันไปบ่ได้
ฮะ
เอารถยนต์ไปไปบ่ได้
เปลี่ยน
ของมาเปิดให้เรานะ
เขาได้แต่ว่าห้าโมงออก
เปิดจากโมงมันนะประตูมันนะ
เปิดแต่เช้าหุ่นน่ะ
เมื่อสองโมง ตู่มานะ
ฮะนะ
มันอยู่นะ ออกห้าโมง
แต่
ตัวจะฮอดสองโมง
ออกห้าโมง
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาบอกให้นอนเด้อ
นี่นะ
เดี๋ยวนี้บ่ให้นอน
นะ
มีปากมีเสียงกันหลาย จองที่อะไร เขาเลยบ่ให้นอน มานอนจองที่กันโอ้สองสามมื้อเนาะ นอนได้ก็ไปลี้นอนอยู่ในป่าพุ่นเนาะ สุดว่ะ
โอ้ยมึงก็ว่าไปตายแม่นะมันบ่ใช่ห้ามบ้านมันบ้านเขาไล่คนอื่นหนีบ้านของมันนอนนะ
บ่ ก็ว่าจังซั่นนะ แต่บางคนก็ว่านอนได้นี่แหละ
นอนได้อยู่
แต่บางคนก็ว่าโอ้มันนอนบ่ได้ออกว่ะ
ยาวก็บ้านหันอยู่หันเนาะ
มามาก็บ่ได้ปลา
มาคนก็มาก็บ่ได้จากโตก็ขี้ข้านที่คนนะบ่เนี่ย
ยัง ยังขี้ให้ก็ได้โลเถิดเนาะบ่โลสองโลนะ
เออ อืม
ยังขี้ให้อะ
เกิดขี้ข้านเขาซื้อเงี้ยก็แหงอย่างก็แหงป่าบ่ได้ไปนี่ว่าที่กันนี่ลูกกับเมีย
ลูกเมียก็เล่นเอาแน่ <laughs> ไปเฮ็ดหยังไปบ่ได้ป่าติ
เออ มันโมอยู่บ่ได้ดอกเมียนะ
เออ
สิว่าบ่ให้ที่หัวนะ มันบ่ได้ป่าไปบ้านนะเอาบ่ใจรัก เออฉันคือนะผัวเมียมานำกันฉันคือ
ว่ารู้รู้เห็นนำกันบ่
เออก็เห็นเห็นกันอยู่
เออ
ได้บ่ได้นะนะ มันต้องถึงขั้น เจ้าที่ไปอย่างพ่อมึงกะคือเรียกคืดงานกะจะเอาอยู่แล้วเมียว่าใส่ก็บ่อยากมาแล้ววันเนี้ย
เออ <laughs> เสียเวลาไปติ
อืมเออได้ดึง ดีมือละโลสองโลคือปลาน้อยนะก็จะเป็นน้ำมันแหละคนนะ
โอ้ยโลโลกว่านี่ก็ เอาละ
มันไปพุ่นก็ยังว่าไปน้องก้อพุ่นก็ยังมีรุ่นปลาแต่มีใส่โลก็มีหันตะลามนะ
บ่ แม่น
สองโลก็มีมันกินนะ
แม่น ตัวแดงจริงครึ่ง
อืม แกก็ชวนไปเรื่อยนะบ้านแกอยู่บ้านไหวเขาอยู่ ห้วยไร่หนองฮีที่ไปก็ เครื่องนึงของเพื่อนเรื่อยขึ้นไปนะ
<laughs> มันก็ มันก็เบิดตึมกัน <laughs> นะน้ำมันห้าสิบบาทนี่กลับบ่ได้ละ
เบิดซื้อน้ำมันไปอีก
แต่วิ่งจักแก
แกก็ออกจากบ้านไหวเข้าไปตลาดทั้งไปหั่นก็ไปที่แยกน้ำพุงก็ตรงไปมันที่ไปหยังมันก็เข้า ที่แยกน้ำก้อนทำเนาะ
ก็บ่ไกล
อืมแต่เฮานี่ที่โค้งไปเฮียไปทาง ใบพาดที่ไปเฮียเอา
อืม
ไปทางสักลงไปเฮียเอา
ครับ
ตัวที่ฮอดที่แยกน้ำก้ออีกโอ้ เบิดตามตืมไปอีกน้ำมันนะ ไปจักที่ได้ป่าไ่ได้ป่าปะเนี่ยคิดแปลงไปเดี๋ยวนี้
เอาอยู่ห้องนั้นก็มีติ
บ่เพิ่นไปกันไป
เห็ดเหาะยังบ่ออกเลย
บ่รู้ว่าอยู่
ฮะ เห็ดเหาะยังบ่ออกเลย
บ่เห็นผู้ใดหา หูกระตาไปกูยังบ่ให้แต่อีล็อกแล้วว่ากับ มันว่า
ผักหวานติ
อืม ตรงเนี้ย เห็ดก็บ่เห็นผู้ใดว่าออกที่ก็ยังเห็ดไผ่เห็ดโคกเห็ดหยังก็ได้
อืม
บ่เห็นผู้ใด เอากระตาใส่เลียไปเฮ็ดกูยัง
น้ำกอออกแล้วเห็ดหอ
ถอสิ
มือนั้นขึ้นไปก็ บ่ได้ใส่ส่งขายยาวไปบ่ได้ใส่เซฟ ตัวเองไป ยุงตอมเต็มโอ้ยถอยถอยถอย <laughs> บ่เอาแล้ววะ ก็สิขึ้นไปเบิ้งอย่างน้อยเคลียร์เบิ้งอย่างน้อย บ่ไหวแล้ววะ
โอ้ยหลาย
ยุงหลายจังวะ บ่เอาบ่ได้กินก็บ่เอาแล้ววะ
ใจรักนี้มันว่าใจรัก
อ่ะ ได้ละได้ละ ได้ท้ายละ
กินตื้นๆสิป่านะ
ปลาตายน้ำตื้น ว้า ใส่กำลังงาม ใครบ้างป่านั่นนะใครเยอะเนาะ อ้าว สีขึ้นอยู่แล้ว โอ้ยอันนั้นเด้มาตักอ่ะ กินกินบอดีอ่ะนะ
ผมก็มาแตกเลย
กินบอดี
ปลา ฉกน้อย
กินบอดีแล้วมันดิ้นแหงน้ำ ปากเลยซิก
ก็บ่เห็นปีอ่ะ
บ่
อืมมันไอ้หมอนหมดให้ก็บ่ขึ้นมานี่ปีอ่ะ
<laughs> ขางานวะ
ไอ้หมอนหมดนั่นก็นี่ก็บ่เห็นเนี่ย
เรียกขางานกัน
เชื่อแล้วปลากระป๋องมันลายแล้วเนี่ย อืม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 
โอ้มามือนั้นป่ายังขึ้นกว่านี้ดอกเนี้ย มาเลอะเลอะเบิ้งมือนั่นน่ะ ปลาไก่ปลา สะดุ้งสะโด นี่มันเงียบ
เนี่ยป่ามันบ่ป่าหลากหลายป่าใหญ่ก็บ่ค่อยมี ลองได้ข้าวดึงปลาแง่ขึ้นไปสามสี่ตัวลงเอ๊ะบ่เต็มเลย
โอ้
อืม
<laughs> บ่เต็มทุกหน้าดิ
โอ้ย
เอาได้ปลา ตะเพียนใหญ่ปลา ยี่สกใหญ่เนาะ
อืม
ใส่จาก เอาละบ่ต้องถึงสิบโลดอก
บ่ใส่สองใส่สามก็พอ
<laughs>
จากมือละสองตัวสามตัวนี่เอาเหอะ
บ่
มือคนละตัวหน้าละตัวละตัวลงนี้ เดี๋ยวก็มาคนนะ
บ่
อืม
เป็นตาปวดแดงบ่
อืมตู้หยัด ร่องคูวางร่อง ได้ปลายี่สกไปสองตัววันนี้ แหม เว้าไปอ่ะ
<laughs>
หน้าหันหน้าท่าเรือก็ว่าไปไซส์ประมาณสามโล แหม
ไปเบิ่ง
โอ้ยมือซามาบ้านเขาแล้วเว้ย
ไปไปเบิ่งก่อนนะว่าติ <laughs>
<laughs>
เขามาจองที่ก่อนแล้วบ่
เอ้ย เอ้ยเลยนะ
เออ เราเป็นไผอยู่ข้างทางนั้นน่ะ
ลุงไปสั่งเฮือนลุงให้ห้าประคันนะ
อ๋อ
ลืมซื้อเฮือน รู้จักกันนี้น่ะ
อืม หน้าหันก็เงียบ มาเบิ่งเที่ยแล้วน่ะ
โอ้ยป่ามันกินบางหน้าป่าชอบบางหน้า
ติ อันน่ะ
ป่ามันกินที่หน้าตั้งปีไก่ปีไก่นี่หน้าเลยก็ได้ดึงหมดนี้ ไก่
อืมก็ขึ้นจังปลากาย
ป่านี่บ่กินทำนะ <laughs>
นี่มันไซน้อยขึ้นนี่ ยังบ่เห็นไซใหญ่
บ่ลูกมันเนี่ย
หั่นน่ะ ยังบ่เห็นไซใหญ่ฮะ
บ่บ่บ่มันใส่ประมาณโลสองโลนี่นะรุ่นเนี้ย ลูกมันปีนี้ไหลปลาไก่ใส่
ปีกายนี่โอ้ยไซขึ้นมา ปวบจัว บักใหญ่ ห้าโลสี่โลห้าโลขึ้นน่ะ
มันก็ใส่โลสองโลเท่านั้นนะยังบนดิน
นี่ป่าไม้อะเนาะ
อืมปลาลูกมัน ปลาลูกมัน ปลาไม่ปลาเก้าปลาเก
โตไซเกือบครึ่งโล
โอ้ได้พี่
ครับ โอ้ของตายัดเข้าดีจัง
เนี่ยนะเห็นนะ
หลุดอีกสา โอ้ย
เฮ็ดก็เป็นเจ้
<laughs>
ไปเอา เราเฮ็ดเจ้าของเจ้าของเป็นเดี๋ยว
เจ้าเป็นผู้เดียวแม่นก็ยัง
ตัวน้อยไรติ
โอ้ย ก็ได้
รับยอกอยู่ชั่วนะ
บ่ได้บ่ได้ไหว้เจ้าที่เหรอวะ
ไม่แล้วคอยกินวะ
บ่
เอาเข้าพนันไม่กินวะ ที่ให้เลย
ได้บ่ ติด ขันโกง ไปขันโกง
โอ้ยปลาขยง
โอ้ ขย้อนมากินเนาะ <laughs> อยู่ในหันก็มีอยู่แม่นติ
บ่บ่มี
บ่มีนะ
ได้
โอ้ของ ประหยัดมาได้เนี่ย
อยากร้อนอืม
เขาเอิ้นขะแยงหยังก่อนเนี่ยขะแยงเนี่ย
อันนี้ปู
ขะแยงหยังก่อน
อันนี้ปู
ขะแยงโพ
ปูปู
โค
อืม
ขะแยงใหญ่นะ
อืม
โอ้บ่ย้านมันดิน <laughs> เจอเข้าไป <laughs> ห้องจากกิน <laughs> แค่ตัวน้อยๆก็โอ้ น้ำตาแทบไหล
มันบ่ติดบ่ตักเนาะบ่สุดมือเนาะ
ป่าพวกนี้มันกินแล้วมันก็ดึงเนี่ย กินแล้วก็ดึง ดึงไปหน้า
โอ้สละพี่น้องมาถึงนี่ก็ได้
มันมันเปลี่ยนเหยื่อหรือเจื้อปลาขึ้นนะ เปลี่ยนเหยื่อหมุนเร็วแบบนั้นนะ จักโมงแล้วเนาะ ยังบ่ไป เล่นไปทำก้อย
โอ้นั่นไปตัดกินหลาย
ต่ออีกดิ